สวัสดีครับพี่น้องครับพบเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่องชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งเนาะ
สวัสดีครับ
มาตีผึ้งกับพานไก่เหมือนเดิมนะครับนี่รังผึ้งหมายเลขหกของผมครับผม
เอาครบก่อนเถอะ
ทิ้งไว้เป็นเดือนเลยถึงค่อยมาตีครับโอ้เดี๋ยวเด้อผมก็ ค้างไว้ผิดจุดครับ เริ่มกันเลยครับต้องใช้บันไดครับรังนี่ ผึ้งยังไม่โดนฟันเลยนะ <laughs> แต่ก็มีฟันป้องกันไว้แล้วครับ ทิ้งไว้นานครับหม้อเดือนครับ สงสัยถึงหม้อล่างแหละอ๋อเป็นไงพาน
มันติดอะไรล่ะ
นั่นแหละ ได้เลย พึ่งพึ่ง โอ้ถึงล่างเลยเนี่ย <laughs>
เออ
อะไรครับ น้ำดิแหมผมเคลียร์ทางมาตั้งนานกว่า น้ำสนิมครับ เอาแล้วครับเรียบร้อยที่นี่
อ่ะ เขียนไปดูกันเลย
เดี๋ยวเด้อพี่น้อง หาตำแหน่งก่อน ผมเอาเฮ้ยไฟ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  เป็นท่าน นี่ครับตีผึ้งมานี่ต้องระวังครับ เผลอไม่ได้เลย
วางฟืนวางไฟกันด้วยนะครับ
ใช่ครับโอ้ นี่ ฤดูแล้งครับต้องระวัง
อู้ไก่หนามคือแล้ว
อุ้ยน้ำแต่ก็ลงไปบ่ได้คือเก่าน้ำคุมเต็ม
เอ้าล้มละอุ้ย เอ๊ะ
ผมเลยจะก่อไฟไม่ได้ดอกเนี่ย เพราะว่าอยู่ใต้บันไดเลย
เออ
เฮ้ยไหวไหมบันไดเลียงกันหรอ อุ้ยหลังสวยไหมน่ะ สุดยอด
น่าศึกษาเลย
สนามยังดีด้วย ไอ้ยาทิ้งไว้นาน
แต่ว่าเลี้ยงหน่อย
รอยถอดไปรอบนึงแล้วเนอะ
เออ พอรอบนึงละ
ทิ้งไว้นานจริงครับรังนี่เพราะว่ามันรังน้อยมันไม่มีแรงจูงใจให้ตีครับ <laughs> มันหนามเยอะ
มีแต่หนามหรอก
อ่ะพันไก่ป่ะ
เดี๋ยว
เออนั่นแหละมีบอลข้างครบอย่างดีเลย
เฮ้ยดอก บนได
มันได้เลียงเนาะ ตั้งไม้เนี่ย
ตั้งไว้
เอาสอดทองงามตรงนั้นเออเออคนเดียวเด้อ ไม่ได้ช่วยเด้อ
โอ้เสีย
นั่นแหละ
อะไรหรอครับ
ลำลังพึ่งแตกอีก
เอ๊ะ อะไรมันติด
น้ำเด้อ น้ำไอ้นี่
ถุงมาพี่
ฮะ
ถุงเหรอเอง
เอออ่ะถือกล้องไปถ่ายพี่น้องดูกัน
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลยพี่น้อง
ถุงอยู่กับผมใช่ไหมเนี่ยโอ้นี่มีดละ
เดี๋ยวผม
อ่านี่ถุง ขึ้นไปได้ฮะ มันได้มันเลียงใช่ไหม <laughs> เสียวเว้ย อืมนั่นแหละ ขึ้นไปน้ำกันเลยได้ไหมเนี่ย ฮักไหม ต้นเกษตรอ่ะ
จักเดี๋ยว ครับพี่น้อง
มันรับน้ำหนักไหวไหมเนาะ ขอดูหน่อยนะครับ โอเคครับ ตัดแหละ มีน้ำอยู่
แยกเนาะ
อ่าถ้ามีน้ำก็แยกแหละ ได้นิดนึงก็เอาเลยดิแต่มิมยังเอาเนาะ
อู้มีเท่าจีหูจีตานี่เนาะ
<laughs>
ปาดเลยเด้อ
ครับเร็วๆเลยครับผมมันเริ่มซัดผมแล้วครับ <laughs>
ไอ้เกสรไม่เห็นมีหรอก
อืม
หัวน้ำหัวน้ำ
เออถุงขาดแท้ถุงขาดแท้
หัวน้ำติดตาเด้อ เออขึ้นไม่ได้
เออบันไดบันไดเสียวเสียว นี่ครับพี่น้องผมสภาพผม อยู่กับบันได
สภาพผมเหรอ อยู่ตรงไหน
<laughs>
อือหนาลังจะ เถาฝาบานน่ะ
อืม
เออ เด้อหัวหน้าน้อง
โอ้ดี
ใจก็มี
ดีก็มีมอยู่
พันผลแบบ
<laughs> เอาเร็วๆขึ้นนะ
จักไปเอามาทำไมไอ้ลังหน่อยน่ะนะ
<laughs> โอ้ยมีมือรับ <laughs> ไม่มีมือรับ เอาละครับปาดลังคราวนี้ครับผม
ฮิฮิ เออพอดีเลย
เมียมันเข้าไปเลย เดี๋ยวค่อยไปปล่อยมันข้างล่าง พอได้กินอยู่ลัง
เออเออหนามเออ เออ
โอ้โหเมียเข้ามาหลายแต่กันปล่อยมัน
น้ำน้ำ
หรือไม่ก็ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ฟาน ไม่ต้องใส่ถุงเลยก็ได้ เออนะปล่อยเมียมันซะ จะได้ไปทำรังใหม่ครับ เออเนาะ <laughs> ปล่อยใส่หัวกันหมดนะ <laughs> เอาลงเด้อแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องไม่มีมือ
เป็นอะไรที่มีความสุขมากเลย
เออเดี๋ยวเก่งกันนี่นะ
อืม
เออเออเออน้ำน้ำน้ำ
เออเออรบตุกอีก
เออผมก็จะได้เก่งมันคือกันแหละบันไดแหละผม
อ่าใจเย็นนะ
บันไดแหละผมจะเก่งตรงบันไดนี่แหละ
เอ้ย
นั่นนั่นนั่น
ยังไรฮักนะ
<laughs> เอาสบอเหรอ เอาสบอเหรอ เตะตัดล่างสบอเหรอ
ลงกันลงกันลงแล้ว
<laughs> อ่ะโอเคทิ้งมาเลยครับ มันก็หมดแล้วแต่ถึงล่างนี่มันไม่ค่อยลงล่างดีอยู่ ปกติมันลำตะตุ่มผมแหละประจำเลย <laughs> เอาปลาครับ
ไป
ครับผม
เดี๋ยวผมเอาบันไดไป
โอเคเดี๋ยวผมเอาลังถึง
เดี๋ยวไปเจอกัน
ข้างนอก
ข้างนอกนะครับ
ในที่ปลอดภัย <laughs> ครับพี่น้องออกมายังที่ปลอดภัยแล้วครับผมผึ้งรังนี่ไม่ดุนะครับไม่ตามมาแล้วครับก็ออกมาไม่ไกลดอกนี่ห่างมาจะแค่สิบเมตรนี่ นี่หัวน้ำก็ดีกว่าผมไปหามิมทั้งวันเลยเนาะ
<laughs>
เมื่อวานหามิมเมื่อวันเลย <laughs> ได้ สามยศ
โอ้ยไปไม่ช่วยกันเลย
โอ้ยกับเจ้ารถน้ำข้าวโพดก็รู้อยู่ฟันไก่เขาติดรถน้ำข้าวโพดครับช่วงนี้ติดรถน้ำกี่วันสองวันสามวัน
<laughs> วันนี้แหละวันสุดท้ายแล้วเสร็จแล้ววันนี้
โอ้ ก็สองวันแล้วมั้งทั้งนั้น
สองวัน
นี่ลังครับ พอได้กินอยู่รอยถอดไปรอบนึงแล้วแหละ
วาย
รอยใส่นอนใหม่ด้วยนี่ตรงกลางอ่ะ ตรงช่องว่างนี่ใส่นอนใหม่ครับ พอว่าผมทิ้งไว้นานจริงๆลังนี่เห็นตั้งแต่มันบินมาจับนู่น
ประมาณเป็นเดือนสองเดือนนั่น
ผมนี่แหละเป็นคนเห็น เดือนกว่าได้นะครับเพราะว่าผึ้งมันไกลบ้านก็อุ่นใจไม่มีใครเห็นว่าสันนะ
เฮ้ยรังมันหน่อยเฉยดอก
แล้วก็เห็นแล้วก็ไม่เอาดูมันเอายาก
<laughs> ต้องรังใหญ่เท่ากระดุงดู
ฝาหนาม เนาะ
กลัวจะเอาแต่วันแรกแหละ
โอเค โอเคครับพี่น้องบ๊ายบายนะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองช่องนะครับไก่คนหากินและชีวิตง่ายสไตล์ลูกทุ่งครับทีมงานเดียวกันครับผมครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะฮะ <laughs> ครบห้าหมื่นแล้วฉลองห้าหมื่นกันครับผม